بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้ฟังพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์ครับท่านพี่น้องครับบรรยากาศของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ย มันเป็นบรรยากาศที่บอกว่า ถือศีลอดพร้อมกันอ่ะ มันก็มีความรู้สึกว่าเหมือนไปพร้อมๆกัน ไม่มีอะไรที่หนักหนาสาหัส แต่ถ้าหากว่าบรรยากาศของเดือนรอมฎอน เราไปด้วยกันได้แต่ถ้าเดือนที่ไม่ใช่เดือนรอมฎอนแล้วเราถือศีลอดครอบครัวเดียว หรือคนเดียวแล้วเพื่อนบ้านก็เดินกินร้านค้าก็ขายปกติเนี่ยนะ เรามีความรู้สึกว่า มันต้องญิฮาดต่อสู้กับอารมณ์กับการที่จะอดทนต่อหรือไม่ บางคนก็ได้ครึ่งวันไม่ไหวแล้ว บางคนก็ได้ครับได้3 ชั่วโมงไม่ไหวแล้ว มันจะมีอะไรที่มายั่วยุแล้วก็ยวนจนกระทั่งเราอะไรนะ ไม่เอาดีกว่า เป็นบวชสุนัตถือศีลอดสุนัตบางคนก็เลิกเลยก็มีแต่ฟัรดูเนี่ยมันไปพร้อมๆกันมันก็ยังอะไรนะพอไปได้ มันก็อยู่ที่เป้าหมายของเราว่า เราถือศีลอดเรามีธง มีหลักปักไว้ไหมว่าเราถือศีลอดเพราะอะไร ถ้าเราถือศีลอดเพราะมันเป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ เราก็จะทำเพราะถูกสั่ง แต่ถ้าเราถือศีลอดเพราะมันเป็นความสุขที่เราเข้าใจในสัจธรรม แล้วมันประโยชน์ที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดกับอัลลอฮ์เลยนะ อัลลอฮ์ไม่ได้ยิ่งใหญ่กับการถือศีลอดของเราอัลลอฮ์ไม่ได้มีมหาอำนาจเพราะการถือศีลอดของเรา แต่อัลลอฮ์ให้การถือศีลอดเกิดขึ้นกับประชาชาติแต่ละยุคแต่ละสมัยเพราะผลดีมันจะเกิดขึ้นกับตัวผู้ถือศีลอด ในเรื่องของระบบอาหารในเรื่องของสรีระในเรื่องของการดึง สารที่อยู่ในตัวกับที่อะไรครับเราบริโภคไปมันจะดึงออกมาแล้วทำให้ตัวเรานั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นอันนี้คือเป้าหมาย ดังนั้นวันนี้เราต้องยอมรับว่า กับการที่เรามีเทคโนโลยีกับการที่เรามีวิชาการทางการแพทย์ที่สามารถสืบค้นแล้วก็ถ่ายทอดแล้วก็มีการนำเทคโนโลยีไปผสมผสานเนี่ย แล้วจนกระทั่งถอดมาเป็นความรู้ให้กับผู้อะไรครับประชาชนเนี่ยนะ มันก็ต้องบอกว่าอัลฮัมดุลิลละห์ที่วันนี้เราเข้าใจแล้วว่าการถือศีลอดเหมือนกับคำพูดที่บอกซูมูตะซิฮู การถือศีลอดจะทำให้สุขภาพของเรานั้นดี มันไม่ใช่เฉพาะในเดือนรอมฎอน แต่กลับกันนะ ถ้าเราเข้าใจเป้าหมายของการถือศีลอดสุขภาพเราจะดี แต่ถ้าเราสลับเวลาบริโภคจากเช้ากลางวันเย็น มาเป็นเย็นหลังตะเราะเวียะห์ก่อนนอนแล้วโซโฮ บางคนเดือนรอมฎอนทานอาหารมากกว่าเดือนธรรมดานะ อันนั้นไม่เข้าใจเป้าหมาย แล้วก็ถ้าเราไปดูเป้าหมายของการรับประทานอาหาร คนอาหรับคนยุโรปเนี่ยเช้าเขาไม่บริโภคข้าว ไข่ ฟองหนึ่ง ไข่ ออมเล็ตหรือไข่ดาว แล้วก็อะไรครับชากาแฟ หรือนมประมาณนั้น ประเทศอาหรับเขาก็จะทานถั่ว ประเทศอินเดียเขาก็ทานถั่ว ผมเคยทำอาหารเช้าให้คนอาหรับเขาบอกว่าโอ้โหคนไทยเช้าล่อเนื้อเลยเหรอ ล่อไก่เลยเหรอเขาก็บอกว่า เนื้อไก่เขาไว้ทานตอนกลางวันแล้วตอนเย็นก็เป็นพวกสลัดเป็นพวกผลไม้เห็นไหมครับระบบของการรับประทานอาหารเขามีระบบ คุยกับคนหลายๆชาติไปไหนไปเรียนหนังสือมีแม้กระทั่งมีคนต่างชาติมาอยู่กับเราในประเทศไทยคนหนึ่งจะพูดคล้ายๆกันกับทุกคนก็คือว่า คนไทยกินข้าว3มื้อ คนไทยทานเนื้อ3มื้อ เขาบอกว่า แล้วเราก็มาดูสุขภาพของเรากันสิครับว่าวันนี้เราเป็นประเทศที่ติดอันดับต้นๆไหมกับที่โรคภัยไข้เจ็บ มากกว่าคนอื่นก็ขออัลเลาะห์ทรงคุ้มครองนะครับ เรามาทบทวนการถือศีลอดกัน จากตอนที่แล้วที่เรายกอายะห์กุรอานที่บอกเป้าหมายของการถือศีลอดเนี่ยอัลลอฮ์ต้องการให้เราเกิดตักวา ดังนั้นคนที่เกิดตักวาคนที่มีตักวามีความยำเกรงคนที่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ของรอซูลเนี่ย คนกลุ่มนั้นจะเรียกว่าเป็นมุตตะกีน มุตตะกีนคือใครเราก็มาดูอายะห์กุรอานอีกเหมือนกัน เพื่อเป็นการต่อยอดเพื่อเป็นการเชื่อมว่าวันนี้เราจะเป็นคนที่มีตักวา เราต้องทำยังไง ในซูเราะห์ ที่สองของกุรอานก็คือซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ เป็นการเริ่มต้นอัลิฟลามมีม ซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟี ฮุดัลลิลมุตตะกีนอัลลอฮ์ทรงบอกกุรอานคัมภีร์เนี่ยไม่ต้องสงสัยแล้วลารอยบะฟีไม่ต้องสงสัย ฮุดัลลิลมุตตะกีนเพราะคัมภีร์เล่มนี้คือกุรอานเนี่ยฮุดามันจะเป็นทางนำให้กับใครลิลมุตตะกีนกับคนที่มีตักวา เวลาถ้าท่านอ่านเจอคำว่ามุตตะกีนท่านอ่านเจอคำว่ามุมินีนท่านอ่านเจอคำว่ามุฮซินีน ท่านลองดูอายะห์ต่อไปอัลลซีนะ มันจะเป็นการอธิบายลักษณะของคนที่เป็นอะไรมุตตะกีน อัลิฟลามมีมซาลิกัลกิตาบุลารอยบะฟีฮุดันลิลมุตตะกีนอัลลซีนะยุมินูนบิลฆอยบี ประการแรกเลยครับถ้าท่านเป็นผู้ศรัทธาท่านเป็นผู้ที่มีตักวาได้รับการตักวาที่อัลลอฮ์ให้แล้วเนี่ยนะ คนคนนั้นต้องมีลักษณะที่หนึ่งก็คืออัลลซีนะยุมินูนบิลฆอยบี เขาจะต้องเชื่อจะนะ คือเชื่อในสิ่งที่อะไรครับบิลฆอยบีเร้นลับ เชื่อว่าตาย ท่านเชื่อไหมเชื่อ ตายแล้วต้องเกิดใหม่เชื่อไหมเชื่อ เชื่อว่าสวรรค์มีไหมเชื่อ เชื่อว่านรกมีไหมมี เชื่อว่าอาซาบในหลุมฝังศพมีไหมมี เนี่ยแหละเขาเรียกว่ายุมินูนบิลฆอยบีเชื่อในสิ่งที่เร้นลับตายแล้วจะต้องถูกฟิตนะห์ถูกอาซาบในหลุมฝังศพเชื่อไหมเชื่อเคยไปหรือ ไม่เคย เคยเห็นหรือไม่เคยมีใครขึ้นมาบอกหรือไม่มี แต่เราเชื่อในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ดำรัสไว้เชื่อในสิ่งที่รอซูลุลลอฮ์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวได้บอกไว้ เราจึงขอดุอาร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบันนาร เราขอดุอาทั้งโลกนี้และโลกหน้าเราได้รับสิ่งที่ดีก็คือปลอดภัยจากอะไรครับอาซาบการทรมาน เนี่ยคือเราไม่เคยไปไม่เคยเห็นแต่เราขอดุอา ถ้าคนที่ไปเดินลานตะวาฟใช่ไหมร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกีนาอาซาบันนาร เพราะเราอะไรเราขอเพราะเราเชื่อว่ามุสลิมทุกคนต้องตายเป้าหมายสุดท้ายคือเข้าสวรรค์ปลอดภัยจากนรก อัลลซีนยุมินูนบิลฆอยบิวะยุกีมูนัสศอลาห์ วันนี้ท่านเป็นผู้ที่มีตักวา เชื่อแล้วในสิ่งที่เร้นลับเชื่อแล้วทำไงอายะนี้สุเราะห์นี้เริ่มต้นสุเราะห์บะเกาะเราะห์เราอ่านได้เราเปิดอ่านในเดือนรอมฎอนเราก็เจอแล้วเวลาเราเจอแล้ววะยุกีมูนัสศอลาห์ ท่านจะต้องเป็นบุคคลที่ดำรงละหมาด เห็นไหมครับมันจะต่อยอดกัน เมื่อเราเป็นคนที่เชื่อในสิ่งเร้นลับการละหมาดจึงไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เขาจะต้องเป็นคนที่ดำรงละหมาดดำรงละหมาดก็คือว่า เราจะต้องพัฒนาระบบของเราระบบของเราก็คือว่าจากคนที่ต้องรอเสียงอาซานดังก่อนเราจะออกจากบ้าน เราต้องขยับใหม่ปีหน้าเราต้องเดินไปก่อนที่เสียงอาซานจะดังขึ้นแล้วไปถึงมัสยิด แล้วเวลาไปมัสยิดเราเคยไปละหมาดมักริบละหมาดเสร็จแล้วเรากลับเราจะอยู่มักริบควบกับอิชา เราเคยไปละหมาดซุบฮีเสร็จเรากลับบ้านเราจะนั่งอ่านซิกเกตอ่านกุรอานแล้วเราก็เลยครับรอละหมาดอิชรอกแล้วค่อยกลับบ้าน ในเดือนรอมฎอนเราไปละหมาดเลยครับไปละหมาดซูรีเราอาจจะกลับบ้านเพราะมันร้อน แต่เวลาไปอัสรีเราอาจจะอยู่อัสรีมักริบอิชาทำแบบไปอยู่ฮารอมมักกะเลยก็ได้ เราไปละหมาดเลยครับหรือเราไปละหมาดอิชาเราก็อยู่ยาวเรามีตะรอเวียะห์ เนี่ยคือการอะไรวะยุกีมูนัสศอละห์ เรามีการละหมาดตะรอเวียะห์ เรามีการตื่นตะฮัจญุด เรามีการรักษาละหมาดสุนัต12รอกะอัตก่อนและหลังที่เป็นมุอักกัตแล้วก็มุกอยรมุอักกัตที่ไม่ใช่มุอักกัตเองนะที่เน้นที่เป็นสุนนะมี12ที่มีรายงานที่สามารถที่จะละหมาดได้อีกมากกว่า12ก่อนและหลังก็มี ดังนั้นเราทำยังไงที่จะให้เป็นคนที่มีตักวา หนึ่งคืออะไรครับ อัลลซีนยุมินูนบิลฆอยบิวะยุกีมูนัสศอลาห์ สามสำคัญมากว่ามิมมารอซักกอนาฮุม ท่านดูนะอายะห์กุรอานพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอะไรวะมิม มาจากสิ่งที่อะไรรอซักกอนาฮุมอัลลอฮ์ได้ประทานเป็นริสกีให้กับพวกเขา รอซักกอนาฮุมนาก็คือใครอัลลอฮ์ได้ประทานให้กับพวกเขาที่เป็นริสกี ทำนาทำไร่ ได้เก็บเกี่ยวมีผลิตผลทางการเกษตร ทำพืช ผักสวนครัวเก็บเกี่ยวได้นะครับเราทำอะไรครับผลไม้เราก็เก็บเกี่ยวได้จะปลูกเงาะปลูกทุเรียนปลูกมังคุดปลูกส้มปลูกลิ้นจี่เป็นพืชผลทางการเกษตร เป็นริสกีไหมเป็น เราทำงานได้เงินเดือนมีริสกีไหมมี เรามีตึกมีห้องเช่าเราได้เงินเป็นค่าเช่าเป็นริสกีไหมเป็น อัลลอฮ์ใช้คำว่าอะไร อัลลอฮ์พูดคำว่ารอซักกอนะฮุมอัลลอฮ์ได้ให้แล้ว เพราะอัลลอฮ์จะกำหนดริสกีเราตั้งแต่เรามีวิญญาณอยู่ในท้องแม่เราได้4 เดือนน่ะ จะเป็นคนรวยจะเป็นคนจนจะเป็นคนดีจะเป็นคนชั่วอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วรอซักกอนะฮุมอัลลอฮ์กำหนดไว้แล้วและเกิดมาในโลกนี้เราก็สู่กระบวนการของการตักเดรที่อัลลอฮ์กำหนดไว้ แต่เมื่อเราได้ริสกีจากอัลลอฮ์แล้วสิ่งที่อัลลอฮ์ต้องการบอกกับเราว่าเราจะเป็นผู้ที่มีตักวาก็คือยุมฟิกูน ท่านจะต้องนำริสกีนั้นออกไปแจกจ่าย ไปแบ่งปัน ไม่ใช่เป็นซะกาตนะ ซะกาตนะคือภาคบังคับ ฉะนั้นถ้าเรามีเงินแสนเรามีเงิน200,000เรามีเงินล้านนั่นไปออกซะกาต แต่ถ้าออกซะกาตเรามีเงินไม่ถึงจำนวนต้องออกซะกาตเราไปทำซอดาเกาะห์ ถ้าเราไม่มีเงินที่จะทำซอดาเกาะห์เรามีริสกีที่ได้รับมาคนอื่นไม่ได้รับในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นใช่ไหมครับว่าพี่น้องของเราตกงานพี่น้องของเราต้องออกจากงานพี่น้องของเราไม่มีรายได้ไม่มีรายรับ แต่เขาเหล่านั้นก็อยู่ได้แต่เรายังอัลฮัมดุลิลละห์ยังมีเงินเข้ายังมีเงินกับการที่จะใช้จ่ายในครอบครัว ยุมฟิกูน จงแบ่งปัน วันนี้แบ่งปันยังไงแบ่งปันเป็นเงินเลยไหม กับการที่จะช่วยเหลือคนที่เป็นบุคคลที่อยู่เพื่อนบ้านเรา โดยเฉพาะในเดือนรอมฎอนท่านพี่น้องครับ เราจะเห็นว่า ปีนี้อัลฮัมดุลิลละห์เดือนรอมฎอนเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเดือนเมษา มันจะไปแผ่วในตอนกลางๆอ่ะ ฉะนั้นอาจจะบอกว่าในช่วงต้นเดือนเราอาจจะทำถุงอิฟตาร์ ถุงช่วยถุงยังชีพไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนจนแต่เราบอกว่าช่วยกัน เราไปซื้อข้าวถุงหนึ่ง5 กิโล เราไปซื้อเนื้อเราไปซื้อไก่เราไปซื้อไข่แล้วเราก็ไปให้เขา เขาสามารถที่จะเอาใช้บริโภคได้ ผมยกตัวอย่างว่าคนที่มีเงินคนที่มีรายได้เวลาบริโภคอะไรบางทีลืมคนจนนะ คนที่ไม่เคยผ่านชีวิตคนจนนะบางทีเราไม่รู้ผมมีโอกาสไปศึกษาตอนไปอยู่ที่ประเทศตุนิเซียนะ ไปอยู่กัน3 คน เวลาเราไปซื้อไก่น่องหนึ่ง เวลาซื้อไก่น่องหนึ่งผมจะเป็นคนทำอะไรครับหั่นผักหั่นไก่เนี่ยผมก็จะทำแบบนี้อ้าวแล่เนื้อออกจากอะไรจากน่อง แล่เนื้อออกแล้วก็เหลือกระดูกไว้ติดเนื้อหน่อยๆกระดูกนี้ไปต้มสดน้ำ เนื้อที่แล่มาหั่นครึ่งเก็บไว้ครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งหั่นแล้วซื้อดอกอะไรครับผักที่เขาเรียกดอกอะไรนะ เหมือนเป็นดอกคะน้าหรืออะไรประมาณเนี่ยนะ ดอกกะหล่ำเสร็จแล้วก็หั่นใส่ผักให้เยอะแล้วก็ผัดแล้วก็บอกว่าพยายามกินผักอย่ากินเนื้อเพราะเดี๋ยวต้องเก็บไว้มื้อเย็น เพราะชีวิตนักศึกษาตังมันก็ไม่เคยพออยู่แล้ว เวลาไม่พอปุ๊บเราก็จะซื้อน่องหนึ่งกินได้บางที 2-3 วัน แต่ถ้าเราอยู่บ้านเราเนี่ยเหนียวไก่ตอนเช้าน่องหนึ่งบางทีเบิ้ล2เลยใช่ไหมล่ะเพราะเราไม่ได้เดือดร้อนอะไรแต่ไปอยู่เมืองนอกเราต้องคิด ฉะนั้นก็เช่นเดียวกันตอนอยู่ที่ไคโรเนี่ย ก็อยู่กับหลานอยู่กับเพื่อน ชีวิตต้องบอกว่า ไม่มีอีกแล้วที่จะเจอแบบนี้ ตังค์ไม่มีแล้วสมัยก่อนไม่มีโอนไม่มีบัตรเครดิตไม่มีบัตร ATM ต้องรอนักศึกษารุ่นพี่หรือใครขึ้นไปฝากตังค์กันไปเวลาหมดแล้วก็ต่างคนต่างมองหน้าถ้าเป็นเด็กหอมีข้าวกิน ถ้าเป็นเด็กบ้านช่วงที่ไปอยู่กับหลาน มองหน้ากันแล้วบอกในตู้เย็นมีอะไร มีเครื่องแกงส้ม พริกแกงส้ม แล้วทำยังไงเชื่อไหมครับ อันนี้เล่าคือให้รู้ว่าเวลาเรามีผ่านชีวิตความลำบากเนี่ยเราจะได้รู้ว่าคนที่เขาลำบากเนี่ยมันเป็นยังไง ผมบอกหลานเองเตรียมผัก และเองก็เตรียมอะไรเครื่องปรุง ผมเดินลงไปที่ร้านขายไก่ เพราะที่ประเทศอียิปต์เนี่ยเขาขายไก่แบบไก่เป็นตัวๆแล้วก็เลือกเอาแล้วเขาก็จับเชือดใช่ไหมล่ะแล้วคนอาหรับเขาไม่ทานตับไตไส้พุง เขาเชือดปุ๊บเขาตัดคอตัดขาตัดปีกทิ้ง แล้วเขาล้วงผ่าท้องปุ๊บล้วงแล้วก็ทิ้ง เราก็ไปยืนคุยแบบภาษาว่าเหมือนแต่บอกก็ตลกบริโภคอ่ะเป็นไงอายาอามัวอะไรสบายดีอะไรประมาณเนี้ยนะ ที่อยู่ในถังอ่ะทิ้งไหม ทิ้ง ขอได้ไหม ขอให้แมวแบบคนไทยตลกขอไม่ให้แมว ไปคุยที่อยู่ในถังที่เป็นตับ ที่เป็นปลาดาหรือว่าตับแข็งบางคนเขาเรียกแบบนั้นแล้วก็อะไรครับเอากลับมาบ้าน แล้วเสร็จแล้วตีนไก่เขาก็ทิ้งก็เอามาคอไก่ก็เอามา เป็นมื้อแรกที่กินกับหลานที่ตอนอยู่เรียนที่นั่น แกงส้มตีนไก่ จากนั้นตอนนี้เขาบอกซุปเปอร์ตีนไก่ใช่ไหมล่ะผมกินมาตั้ง20 กว่าปีที่แล้วแกงส้มตีนไก่เลยเพราะไม่มีตังค์ แต่ชีวิตต้องอยู่รอด ทางบ้านต้องไม่รู้ ทำยังไงก็ได้ให้ชีวิตอยู่รอด ดังนั้นนี่คือตัวอย่างที่บอกเป็นนักศึกษาต่างแดนก็ไม่ใช่สบายตลอดนะ ฉะนั้นใครที่เรียนหนังสือแล้วได้ทุนโชกอตขอบคุณอัลลอฮ์เหอะแล้วกลับมาตอบแทนในสิ่งที่เขาให้ทุนเหอะ แล้วเมื่อเป็นแบบนั้นก็กลับมาวันนี้ถ้าเรารู้ว่าคนที่ถือศีลอดแต่ละบ้าน เราดูเหมือนเขามีบ้านเขามีตู้เย็นเขามีโทรศัพท์แต่อย่าไปบอกเขามีตังค์ บางบ้านมีโทรศัพท์มีบ้านมีตู้เย็นมีพัดลมแต่ตังค์ในกระเป๋ามันไม่มี กับการที่จะไปซื้อข้าวให้ลูกกินเนี่ยบางทียังไม่มีเลยนะ เราก็ต้องบอกไม่ต้องรอซะกาตฟิตรอหรอกเราเอาไปให้เขาก่อนเป็นซอดาเกาะห์ก็ได้เพื่อที่เราจะได้อยู่คำว่ามุตตะกีนเนี่ยผู้ที่มีตักวาเราก็จงช่วยเหลือเขา เราได้รับริสกีแล้วเราก็ช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเขาเพื่อเขาจะได้ถือศีลอดแบบมีความสุขอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยเหลือแบ่งปันเพื่อนบ้านของเรา ผมเตือนและผมย้ำตลอดว่าอย่าลืมคนที่อยู่ในกำปงเรา อย่าลืมคนที่อยู่ในหมู่บ้านเรา แล้วก็อย่าลืมคนที่เป็นเด็กยากจนนะวันนี้สังคมเราเนี่ยเราจะช่วยเหลือเด็กกำพร้ากัน เด็กกำพร้าคือใครช่วยจะอยู่กับรอซูลุลลอฮ์เหมือนประดุจนิ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนนี้เด็กกำพร้าผมไปเห็นแล้วผมยังนั่งยิ้มอมยิ้มแล้วบอกว่าวันนี้เด็กกำพร้ากินกุ้งชุบแป้งทอดตัวอย่างนี้ ใหญ่กว่าเราอีก กินจนกระทั่งบางทีเหลือแล้วทิ้งด้วย กินก็ไม่หมดจานด้วยเพราะเด็กกำพร้าคือได้รับการดูแลแล้วเยียวยา แต่คนที่ผมกำลังจะบอกท่านว่าไม่มีคนดูแลคือใคร คนที่เป็นเด็กยากจน ที่อยู่กับยายพ่อแม่ทิ้งเพราะไม่ใช่เด็กกำพร้า ที่อยู่กับใครอยู่กับป้า ที่พ่อแม่ทิ้ง ที่อยู่กับใครอยู่กับคนรับเลี้ยงเด็กและไม่มีใครดูแล คนยากจนอีกเยอะที่เราไม่ได้ดูแลเขา แล้วก็หญิงม่ายที่เป็นผู้ที่อะไรครับไม่มีคนดูแลไม่มีลูกกำพร้าแต่เป็นหญิงม่าย อย่าทิ้งพวกเขา ดูแลคนที่อยู่ใกล้บ้านเราเพื่อเราจะได้กลุ่มชนที่บอกว่าเรานั้นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเรานั้นจะเป็นคนที่มีลักษณะของคนที่มีตักวาขอต่ออัลลอฮ์ทรงตอบรับการทำอามัลอิบาดะห์ของเราแล้วขอให้ทุกคนนั้นอย่าทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับอัลศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์